เมื่อวันเสาร์ที่ 26 ตุลาคม 2567 กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดผสมเทียม สถานีผสมเทียมภายในหน่วย หน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิต หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 ดำเนินการผสมเทียมให้กับเกษตรกรในห้วงวันที่ 19 ถึง 25 ตุลาคม 2567 จำนวน 16 ราย ติดตามลูกโคเกิดจำนวน 17 ตัว พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียม ได้เผยแพร่ภารกิจของหน่วย ให้กับเกษตรกรได้ทราบ เพื่อเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ เสริมสร้างความเชื่อมั่นให้กับเกษตรกรในพื้นที่ต่อไป ผู้ได้รับประโยชน์จำนวน 16 ครอบครัว ณ ตำบลตาเบา ตำบลโคกยาง ตำบลกังแอน ตำบลบ้านพลวง และตำบลหนองใหญ่ อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 จ่าสิบเอกสมสกุล เภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54
ขอบคุณที่มาผสมเทียมวัว กลุ่มบ้านพลวงใต้ครับ
ขอบคุณที่มาผสมเทียมให้ค่ะ
ขอบคุณที่มาผสมเทียมวัวให้หนูค่ะ
ขอบคุณชุดผสมเทียมที่มาผสมวัวให้ผม ขอบคุณครับ
พวกเราได้มาพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 นักรบสีน้ำเงินเคียงข้างประชาชนไทย สู้กับความยากจนก้าวเดินไปไม่มีไหว พัฒนาชาติไทยเพื่อประชาชนสบายใคร